นี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับกวางเอเชียเคิลครับวันนี้เราอยู่กันที่เขื่อนแม่กวงนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ 18 นะครับ เดือน 5 ละเดือน 5 เดือน 6 แล้วนะ ก็ประมาณกลางปีละฝนเริ่มตกหนัก ตกเยอะ 2-3 วันติดนะครับน้ำก็เริ่มจะขึ้นนะครับที่เขื่อนแม่กวงนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหาปลาช่อนกันนะครับวันนี้ ก็เอากบยาง หนูนุ้ยแคนดี้มาลองนะฮะว่าเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ผลไหมจะมีปลาช่อนกัดหรือเปล่าน้ำขึ้นอย่างนี้นะฮะมันน่ามีตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม โอเคนะฮะไปตามกันด้วยนะครับผม ครับวันนี้เหยื่อที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น กบยางนะครับ หนูนุ้ยแคนดี้นะครับผมนะฮะ โอเคตะขอซ่อนดีนะครับทรงนี้ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน มีปลาช่อนไหม ฝน ตก อีกแล้ว แล้วฉันจะ ไหน ดีหรือเปล่า ตรงนั้นไม่มีปลา ฉันพร้อมให้ฉันจะไป อยู่ก็ปลาช่อน เพนกวินหนูนุ้ยไม่ใช่หนูนุ้ยแคนดี้นะครับโอ้โหโดนแต่เช้าวันนี้ โดนเช้าเลยนะครับเช้าสุดๆเลย ออกมาก็โดนเลยนะครับ เห็นไหมฮะฝนตกน้ำไหลคือเป็นนี้ครับอ้าวหลุดพอดีนะครับนะครับ นี่ก็เป็น กบยางหนูนุ้ยแคนดี้นะครับนี่ฮะ วางจำหน่ายนะครับมีนะครับสนใจติดต่อได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูป่า ปลาสะบัดหลุดแล้ว ก็ตัวไม่ใหญ่ฮะ บอก3 ขีดนี่ได้3 ขีดได้ครับ โอ้ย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  บัตรนะบัตร มาวันนี้มาวันเดียวได้นะเอาจนได้นะครับ นี่ฮะ นี่ปลาช่อน ไซส์3 ขีด ฝนกำลังตกอ่อยๆนะเขื่อนแม่กวง ใช้ได้เลยนะ ปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะวันนี้ยังเช้าผมโดนแต่เช้าเลย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ โดนเลยครับตกปุ๊บกินปั๊บเลยครับ ตกปุ๊บกินปั๊บเลยนะฮะ โอ้โห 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 ปลาช่อนใหญ่ครับ คือตกปุ๊บกินปั๊บเลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว จะยกนะฮะมิดคอเลย โอ้โห UL 38นะครับปลาช่อน แต้มที่2นะครับ แน่นอนนะครับ มาดูกันครับปลาช่อนไซส์น่าจะประมาณครึ่งโลครับตัวนี้ กัดหนูนุ้ยแคนดี้นะครับเช้าเช้า เอา UL 38มาตีนะครับตีเล่นนะโอ้โหได้เรื่องอยู่ด้วยครับ สักครู่นะ ตกปุ๊บกินปั๊บเลยครับ นะครับ แน่ปลาช่อน แน่นอนครับปลาช่อน ปลาช่อนเขื่อนแม่กวงนะฮะช่วงน้ำกำลังขึ้น กัดโคตรดีนะครับแต้มที่2มาอย่างไวนะฮะ ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูเหยื่อดูเหยื่อ หนูนุ้ยแคนดี้นะครับผม มิดคอฮะตกปุ๊บกินปั๊บเลยครับ <laughs> ยังไม่ทันส่งเลยนะไม่ต้องส่งเลยนะฮะวัดได้เลยนะครับ กินไวมากครับ ไซส์สวยเลยนะครับเนี่ยดู โอ้ เดี๋ยวเหยื่ออย่างมาพันเยอะแยะ <laughs> โอ้ย มานะครับ นั่นไปกันใหญ่ละ วุ่นวายแท้ โชว์กันอีกที ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนเขื่อนแม่กวงนะครับโอ้ยสวยเลย ไซส์สวยเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อจะมีหรือเปล่า เห็นเรือน้อยเดี๋ยวกล้องไม่เห็น อ่ะ ดู โอ้ย โอ้ยอยู่ครับโดดขึ้นน้ำเลยโอ้โห โอ้ยเก็บสายเร็วครับย้อนครับ โอ้โห โอ้โหโดดดีขนาดครับตัวนี้ โอเคนะฮะจะยกนะครับ โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไซส์เดียวกันเลยนะครับโอ้โห แต้มที่3ครับมาครับผม ปลาช่อนเขื่อนแม่กวง อ๋อแน่นอน โอ้โห ไซส์เดียวกันเลย หลุดมาจากคอกเดียวกันนะครับนี่ ครับ กบยางนะครับหนูนุ้ยแคนดี้นะฮะ ได้ผลนะฮะปลาช่อนเขื่อนแม่กวงนะครับน้ำขึ้นนะครับไม่พลาดนะ นี่ฮะ ดูนะครับชัดๆเต็มคอเลยครับ เวลามันกัดก็แค่กดไปคันลงนะฮะแล้วก็วัดสวนได้เลยนะครับไม่ต้องส่งนานนะฮะ ประสบการณ์ส่วนตัวของผมส่งนานคือวัดไม่เคยติดเลยนะครับยังไงก็ฝากลองไปดูกันนะฮะลองไป ใช้กันวิธีนี้ของผมก็แค่ลดไปคันแล้วก็วัดเลยครับเนี่ยได้ผลนะฮะมันก็เต็มคอแล้วฮะไม่ต้องส่ง1 2 3 4 5 6 7 10 วิอะไรอย่างนี้ ผมไม่ค่อยติดไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับวิธีนี้นะยังไงใคร ประสบความสำเร็จก็เอามาแชร์กันนะครับดูไซส์ปลาครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับปลาช่อน นะฮะ มีทุกแหลมเลยนะครับฝนตกน้ำ ตามไหนเป็นหัวหาดหัวแหลมนี่ปลาช่อนขึ้นทุกหาดเลยนะเขื่อนแม่กวง โอเคนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันหน่อย ดูครับอีกตัวแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ นี่ก็เป็น แต้มที่4นะฮะฝนแม่งตกโคตรหนักเลย ฝนแม่งก็ตกอยู่นั่นแหละ นะครับปลาช่อนเขื่อนแม่กวงนะฮะแต้มที่4กัด หนูนุ้ยแคนดี้นะครับผมกบยางหนูนุ้ยแคนดี้ จากค่ายพีเครัวนะฮะ โอ้ยชุ่มฉ่ำไปหมดนะฮะ ถ้าไม่ตื่นมานี่ อากาศเช้าๆแบบนี้เสียดายแย่ครับนานๆจะได้เจอเจ้า1 ปีอาจจะมีแค่ครั้งเดียวฝนตกของภาคเหนือนะฮะ โอเคครับ อยู่ครับแต้มที่5ครับมา ครับก็ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆ นักตกปลาทุกคนไปก่อนนะฮะวันนี้ก็ผลงานที่ได้ก็มี นี่ฮะ ปลาช่อนนะครับ4ตัวนะครับเขื่อนแม่กวง ก็น้ำขึ้นใหม่ๆนะฮะสนุกนะฮะลุยฝนตีปลาเลยนะครับก็ผมก็ขอ ฝากผลงานนะครับฝากผลงานเหยื่อ หนูนุ้ยกบยางหนูนุ้ยแคนดี้นะฮะนี่ครับ ยังไงก็สนใจก็ ติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างที่ผมให้ไว้นะครับ นะฮะ โอเคนะฮะ แล้วพบกันใหม่นะฮะเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาตีชะโด ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะฮะ โอเคถ้าเราติดตามกันอยู่ก็จะได้เจอกันอีกนะครับผมฝากไปด้วยนะฮะ